แม่เรียกหาตั้งนานมาทำอะไรกันอยู่นี่มาเร็วออกมาเร็วแดดร้อนด้วยเร็ว มาเร็ว เร็ว มาดูสิ อะไรเนี่ย ฮะ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ฮะ โอ้ย อะไรเนี่ย ฮะเข้ามาอยู่ในป่ากันได้ไงเนี่ย โอ้โห เอาปืนเข้ามาด้วยมีปืนด้วย ดูสิเนี่ย ขโมยของแล้วก็มานี่กัน ดู กระป๋องอาหารก็เอามา โอ้ รอยกัดดูสิเนี่ย ไปเข้าบ้านกลับบ้านกันไปแม่เอามาให้แล้วไปไปเล่นที่บ้านมา มาแปดมาลูกมา แปดมาเร็วมานี่แม่เอามาให้นี่ นี่มาเร็วมา ไปแดดร้อน โอ้ ตายแล้ว โอ้ยโอ้ยล้มล้มมาเร็วนี่ มาแม่เอามาให้แล้วนี่ มาออกมา เร็วมา มา ไปไปแล้วไปแม่เอามาให้ ดูดอกไม้นะคะสวยงาม ร่มรื่น ดอกร่วงเต็มเลย สวยงาม มาแล้วหนุนดูสองพี่น้องสิเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ในป่าน่ะ แต่ตรงนี้ร่มดีนะคะนะร่มดี ร่มดี มาแล้วนี่ นี่แม่เอามาแล้วของเล่นน่ะ มาแล้วมา เล่นน้ำตัวเปียกวิ่งเข้าป่าแล้วว่าเอ๊ะเข้าไปทำอะไรกันเงียบ นู่นกินอิ่มจนเดินไม่ไหวแล้ว เอา นั่งฉี่อีก โทนี่พาน้องเข้ามาทำไมอ่ะ